อืมสวัสดีครับ ก็มาอยู่กับช่องของ Harirak นะครับ อยู่ อี พี แรกนะครับ ถึงจะไม่ใช่ ด่านหนึ่งก็ตามนะครับ ด่านที่หนึ่งนะครับ แต่เราก็ไปไกลเลยนะครับ นี่เพิ่งสมัครเมื่อตอนเย็นนะครับ คือเล่นแล้วนะครับ ไอดีไลน์เก่าครับ พอดี เมมมันหายครับ เลย สมัคร ไอ ดีไลน์ใหม่ นี่ครับ นี่จัดทีมมั่วๆนะครับ ใครสนใจอยากได้เฟซผมนะครับ แอดมาครับ โซบาฟีเวิร์ โซบานะครับ ฟีเวิร์อย่า ย้ำนะครับ โซบาฟีเวิร์ ตอนนี้เวลาก็ สองนาฬิกาสามสิบห้านาที มันเวลาช่าง สวยพอดีเลยครับ ตอนนี้ถึงด่านทะเลทรายแล้วนะครับ ด่านทะเลทรายเลยนะครับ ยังกระจอกครับ ซึ่ง LINE Rangers นะครับ ปัจตอนนี้นะครับ เล่นด่านหนึ่งได้พันหนึ่งนะครับ ครับ อีเวนต์เยอะมากครับ มันช้ามากครับ โทษด้วยนะครับ เน็ตผมมันช้าครับ แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวขอตัดคลิปไปนะครับ แป๊บหนึ่งครับ แล้วเราก็ต่อนะครับ มันกินเวลาเราไปเยอะเลยนะครับ ดูครับ ตีกี่นะครับ นี่ สองสี่สิบสองนะครับ เราเริ่ม เราเริ่มถ่ายคลิปกันตอน สองสามสิบห้า นะครับ ใช่นะครับ ไม่รู้นะครับ แต่ว่าเรามา เริ่ม อี พี กันเลยนะครับ มันช้านะครับ นี่ยังไม่นอนเลยนะครับผม ยังต้องนอนอีก จะคิดว่านอนตีสามนะครับ ตอนแรกว่าจะทำตอนตีสิบนะครับ แต่คิดอะไรไม่ออกครับ ขอเล่นฟีฟ่าก่อน แล้วก็มาเล่นไลน์เจอร์นี่นะครับ โหลดแล้วก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็หยุดพักมาดู YouTube ครับ ดู พวก อืม Minecraft อะไรแบบนี้นะครับ ของพี่กาย Channel นะครับ แล้วก็ฟีฟ่าตายเกียรติของพี่ปุ้ยนะครับ ดูครับ เบื่อไม่มีอะไรทำด้วย นี่ก็ช้าอีกแล้วเนี่ย โอ้แม่สาวน้อยทำไมมันช้าจัง น่าจะเริ่มเกมนะครับเนี่ย แม่งเอ้ยช้าชิบหาย โทษทีนะครับ ถ้าไม่พอใจนะครับ ผมเป็นคนขี้โมโหนะครับ ถ้าพูดคำหยาบก็ขอโทษด้วยนะครับ มันช้าจริงๆนะครับ นี่ผมเพิ่งอัพบราวนะครับ เป็น master ครับ แล้วก็นี่ไออีกอะไรเนี่ยตัวนี้จำไม่ได้แล้วไอตัวรุ่นสามนี่ห้าดาวเนี่ยครับ ก็เพิ่งลุ้นได้ เดี๋ยวขอตัดคลิปไปแป๊บนึงนะครับ มันช้าครับ มันช้าทำไมมันช้าจังฟ้า <coughs> โอ้ยตอนนี้ครับ ตอนนี้ก็อยู่ในทีมของผมแล้วนะครับดูครับ ก็จะเล่นเอาจริงแล้วนะครับ จะดับทีมก่อนนะครับหนึ่งครับ ก็จะเริ่มซื้อของผมเองนะครับเนี่ย นี่ครับตัวนี้นะครับ ใครที่เล่น LINE Rangers นะครับ ให้ซื้อตัวนี้นะครับ เหมือนกับเฟยหงเลยครับ เหมือนกับเฟยหงนะครับ มันมี skin สุดยอดมาก แล้วก็ทีมบีผม แค่นี้ทีมบีผม ใช่ปะ เดี๋ยวขอแป๊บหนึ่งนะครับ ขอไปลุ้นไอ้สิบเพชรก่อนนะครับ ลุ้นเล่นๆครับ ไม่อยากเก็บเพชรไว้ เปลืองลูกลูกตาครับ มีสักสามร้อยเพชรก็ไม่เปลืองหรอกครับ ยิ่งดีเข้าไปใหญ่ครับ เช็คสตีฟนะ บี บี้แบบเนี้ย ไม่มีไม่ถูกนะครับ ไม่รู้มีไม่มีนะครับ ช่างหัวมันครับ รู้สึกว่าเราเข้าไปดูก่อนครับ เราไม่ช่างแล้วครับ เราเข้าทีม เอ ครับ เข้าเลย โอเคนะตอนนี้เดี๋ยวเราขอเข้าไปในสะสะสมก่อนนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ นี่นี่โอ้ยเสร็จพอดีเลย เร็วมาก คงจะเข้าใจประวัติของพวก monster นะครับ ผมอ่านให้ฟังเลยนะครับ คงจะเข้าใจเลยนะครับ เดี๋ยวครับแป๊บนึงครับ ขออัปเกรดแป๊บนึงครับ โอ้ผมเป็นคนชอบอัพนี้นะครับ ผมอาจจะได้ใช้บราวน์ ไอ้ที่ผมไม่ได้ที่ถ้าถ้าคนว่าทำไมผมไม่ใช้บราวน์เลยนะครับ เพราะว่าแร่ไม่พอครับ เดี๋ยวค่อยเปิดทีหลังนะครับ ตอนนี้รู้แต่ว่าจะไปเล่นก่อนนะครับ มันช้าแล้ว ไม่ไม่ไม่ช้ากว่าจะไม่ช้าต่อไปครับเนี่ย นี่ครับถึง ถึงด่านห้าสิบสองนะครับ ด่านบอสนะครับ คือ ไม่เคยใช้อะไรเลยเนี่ย น้ำแข็งเหรอ โล่ด้วยโล่เยอะชิบหายเลยเป็นรุ่นมา เอ่อใครอยากเป็นเพื่อนกับผมนะครับ Facebook นะครับโซบาร์ฟีเบิร์นนะครับ แอดไปได้ครับ อุ้ย เช็ดอดุลละ แป๊บนึงครับใช้สูตรเดี๋ยวก็จะมี เบา กูเบามาแล้ว มาแล้วเจ้าพ่อ ทองเราครับ โล นี่ก็มีเหมือนกันนะอับดุลละเราอะ อับดุลละร่างสุดท้ายนะครับ นี่นะครับ ยิงไปเลย โอเคนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำเป็น เออคลิปละ ห้า ด่านได้ปะ คลิปละห้าด่านนะครับ ก็จะเริ่มกันวันนี้เลยนะครับ วันไหนไม่ว่างก็ขอโทษด้วยนะครับ ผมคิดว่าผมจะอัดเป็นเป็น LINE Rangers แล้วก็ Minecraft แล้วก็ FIFA อะไรแบบนี้นะครับ ไม่แน่ก็อาจจะมีการเปลี่ยนเกมกันบ้างนะครับ ผมเป็นคนขี้เบื่อนะครับอันนี้ก็เปลี่ยนเกมกัน บ้างก็ขออภัยด้วยนะครับ ใครอยากให้ผม cast เกมอะไรก็บอกมาได้นะครับผมได้ cast ให้ครับเดี๋ยว เป้าหมายครับตีสามครับ เข้าใจทุกคนนะครับ เหมือนเดิมครับไม่ใช้อะไรมากก่อน เพื่อนน้อยนะครับใครรู้ตัวว่าเก่ง LINE Rangers นะครับ ขอประทานอภัยส่ง ไอ ดี ไลน์มาด้วยนะครับ แอดไปก่อนนะโซบะฟีเวอร์นะครับ แอดมาเลยครับไม่ช้านะครับ ก็จะลงคลิปนะครับเดี๋ยว หลังจากจบคลิปนี้ก็ไม่ช้าครับผม เล่นแบบนี้ก่อนนะผมก็จะเล่นแบบ อินดี้นะครับปัญญาอ่อนนะครับ ก็ไม่ปัญญาอ่อนเกินไปนะ คอยจนโกบาวมาให้ใช้ไอ้ ทองอย่ามันดีลำคายโล่นี่นะครับ เดี๋ยวค่อยใช้นะครับขอให้มาถึง หน้าฐานก่อนนะครับ เอ้าลืมใช้ ไอ้อับดุลละ เออโกบามาถึงหน้าฐานนะครับผมไม่ใช้ก่อนนะครับ เดี๋ยวขอแป๊บนึงครับให้มันตายก่อนนะเดี๋ยวค่อยใช้นะ เติมเงินแล้วเดี๋ยวก็ชนะนะครับเดี๋ยวก็ ขอประทานอภัยนะครับที่พูดไปครับแต่ใช้จริงครับ ไม่อยากแล้วครับ ไม่อยากใช้ครับ ไม่อยากผิดคำสัญญานะครับ เป็นคนทำทำจริงพูดจริงครับมีชนะใช่ไหมครับ ไม่สบายแต่ก็หายห่วงครับ ทุกคนคงจะงงนะครับ ผมพูดอะไรครับ ผมปัญญาอ่อนนะครับ ยอมรับครับ นี่ครับ นี่ ก็ผมเริ่มจากด่านไอ้นี่ใช่ไหมไอ้สามห้าสิบสองใช่ปะ ก็จะถึงห้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้า
มันจะยังไม่โยนเนาะ
แป๊บเดียวครับ
ตีสามแล้วมา
ครับแป๊บหนึ่งครับ
อย่า
โอ้
ไม่โดนเรื่องเรื่องเช้าอย่างนี้แล้ว เอาไป ไม่ใช่พวกตา
เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับพอดีง่วงนอนแล้วครับ ช่วยกดไลค์กด ติดตามด้วยนะครับ